สวัสดีครับ ผมอาจารย์วีรชัยทองสา
อยู่ในเมืองหรือว่า
วันนี้ผมจะมาแนะนำการทำบล็อกนะครับ ในนามของ
ข้าวแกงทำเก็บ
สถาบันมาสเตอร์กรุ๊ป การทำบล็อกหลาย ๆ ท่านอาจจะ
ป้าไปทำบล็อก
ไม่รู้จัก แต่การทำบล็อกตรงเนี้ย ก็คือการเผยแพร่สินค้าอีกวิธีหนึ่ง ซึ่งไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใด ๆ นะครับ การทำบล็อก ถ้าคุณทำบล็อกคู่คู่กับการมี Facebook คุณสามารถขายสินค้าได้เลยนะฮะทันทีภายใน อ่าหนึ่งวันคุณสามารถ present สินค้าคุณให้คนรู้จักทั่วโลกนะครับ ประโยชน์ของการทำบล็อกเป็นไงทราบไหมฮะเรามาดูภาพนี้กัน นะฮะสมมุติว่านี่เป็นบล็อกของคุณ บล็อกของคุณนี่คือหน้าตาของบล็อกนะฮะถ้าไปอยู่ในเว็บไซต์ไปดูเข้าไปในบล็อกจะเห็นสินค้าอย่างนี้ ถ้าบล็อกของคุณทำสำเร็จออกมาแล้ว แล้วคุณมีข้อความเยอะๆนะฮะบล็อกของคุณสินค้าของคุณเนี่ยมันจะขึ้นเป็นอย่างนี้ พอพอไป search ชื่อสินค้าของคุณในหน้า Google มันจะเห็นสินค้าของคุณเป็นรูปเป็นเป็นลิงก์ออกมาอย่างนี้ ลองคิดว่าถ้าสินค้าของคุณน่ะมีบทความอย่างเงี้ยลูกค้าเข้าไป search ชื่อตรงกับสินค้าของคุณเขาเห็นรูปของคุณอยู่เขาก็สั่งซื้อสินค้าของคุณได้ทันที โดยที่คุณไม่เสียค่าใช้จ่าย แล้ว จุดเด่นก็คือเอ่อข้อความในตรงเนี้ยมันจะอยู่กับคุณไปประมาณ ห้า ปี สิบ ปี โดยไม่ไม่ถูกลบออกไปนะครับ น่าสนใจใช่ไหมครับ ครับ การทำบล็อก นี่คือหน้าตาของบล็อกนะฮะทีนี้สถาบันของเรานอกจากการทำบล็อกแล้ว เราสอนถึงขั้นการทำ YouTube หมายถึงว่านอกจากคุณมีบล็อกมีสินค้าแล้ว สามารถ present ตัวสินค้าของคุณเป็นรูปภาพเคลื่อนไหวโดยโดยเข้าไป โชว์อยู่ใน YouTube ลูกค้าเห็นภาพคุณเห็นสินค้าคุณมีการสาธิตสินค้านี่แหละครับ เราสถาบันมาสเตอร์กรุ๊ปเราสอนด้วยนะครับ ถัดจากนั้น เมื่อมีบล็อกมี YouTube เสร็จแล้ว คุณจะประชาสัมพันธ์ให้คนรู้จักสินค้าคุณมากๆ เราสอนการโฆษณานะโฆษณาให้คนรู้จักเหมือนอุปมาเหมือนว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากเลย อยู่ที่ที่แห่งหนึ่ง คุณไปอีกที่หนึ่งแล้วก็ไปติดป้ายโฆษณาให้คนเข้ามาดู ให้เข้ามาซื้อให้มากินก๋วยเตี๋ยวของคุณได้อุปมาอย่างนั้นนะครับเห็นไหมครับทั้งหมดนี้ เป็นหลักสูตรที่อยู่ในสถาบันมาสเตอร์กรุ๊ปของเรานะครับ อยู่ที่ชั้นสี่อิมพีเรียลอิมพีเรียลลาดพร้าวนะลองมาศึกษาดู การทำธุรกิจแบบนี้ดู การทำธุรกิจแบบนี้นะครับ มันดีตรงที่ว่าคุณสามารถทำที่บ้านได้นะฮะค่าใช้จ่ายต่ำลูกค้าวิ่งหาคุณคุณไม่ต้องวิ่งหาลูกค้า และมีลูกค้าตลอดปีนะลองดูนะครับ ขอบคุณมากครับผม
โอ้โห